ขอบคุณที่ใช้บริการคอมมานิยะเอ็กเพรส มีพัสดุอะไรอยากส่งไหม ไว้ใจได้เลย ไม่มีพัสดุอะไรที่ฉันส่งไม่ได้ มีอะไรอยู่ในพัสดุกันนะ อยากรู้จัง เอ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ จะดูของลูกค้าไม่ได้เด็ดขาด อ๋อ กล่องนี้จะมุดได้ไหมนะ จะเลยเวลาแล้ว ช่วยเซ็นรับให้หน่อยนะ พัสดุมาส่งแล้วจ้า ท่านจิ้งจอกยังบอกอีกว่า ถ้าไม่ทำงานก็จะอยู่ในสังคมมนุษย์ไม่ได้ ฉันไม่อยากกลับไปยังป่ารกร้างเพื่อเป็นโยไคผู้ยิ่งใหญ่อะไรแบบนั้นหรอกนะ